กลายเป็นคลิปไวรัลที่น่าซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ที่หนุ่มข้างห้องนะคะ เขาได้โพสต์คลิป บอกลาคุณยายข้างห้องที่ดูแลกันมา สิบ ปี เพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น คุณยายถึงกับร้องไห้เลยนะคะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่เรียกน้ำตาจากชาวเน็ตไปไม่น้อยนะคะ หลังจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่าคุณพันธ์นะคะ ได้โพสต์คลิป บอกลายายที่พักอยู่ด้วยกันข้างห้องทำเอาคุณยายถึงกับร้องไห้เลยนะคะ เมื่อรู้ว่าเขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่ามีความผูกพันกันอยู่ข้างห้องกันมานานถึง สิบ ปี คลิปนี้ระบุข้อความว่าอยู่ข้างห้องคุณยายมา สิบ ปี วันนี้ย้ายออก ยายร้องไห้สงสารยายมากๆ คือคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีลูกหลาน เจ้าของโพสต์บอกว่ายายข้างห้องเนี่ยอยู่คนเดียวมานาน ห้าสิบ ปีแล้ว เพราะว่าลูกของแกเนี่ยเสียชีวิตไปตอนอายุ สิบเก้า ยายมีรายได้แค่จากเงินเบี้ยชรา แล้วก็เงินเก็บเมื่อตอนเกษียณ ตลอดระยะเวลาที่เป็นเพื่อนข้างห้องกันก็ช่วยเหลือดูแลกันจนสนิทสนมนะคะ เวลาตัวเขาเนี่ยไม่อยู่บ้านยายก็จะช่วยเก็บผ้าให้ตอนฝนตก หรือเวลาที่ยายไม่สบายหายใจไม่ออกตอนดึก ก็จะมาปลุกให้เขาช่วยดูแลคือเป็นแบบนี้กันมาตลอด เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ทำให้คนที่ดูเนี่ยนะคะเขารู้สึกใจหายแล้วก็ซาบซึ้งน้ำตาไหลไปตามๆกันนะคะ นี่ไม่ใช่ญาตินะคะ ยังดูแลดีขนาดนี้เลย เป็นกำลังใจให้คุณยายแล้วก็หนุ่มข้างห้องคนนี้ด้วยค่ะ